ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี เลขฮานอยทุกท่านนะคะ มาแล้วนะคะ วันนี้แอดมินมาสายนะคะ เมื่อวานเมื่อยเนาะจ้ะเนาะแอดมินบ่ได้เฮ็ดคลิป สวัสดีวันอังคารที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ มาดูแนวทางเลขฮานอยกันต่อเลยนะคะ โอ้ยเมื่อวานนี่เป็นจังใดเนาะจ้า ผลของเมื่อวานเนาะจ้า เลขในตารางเด่นเนาะจ้ะ เมื่อวานนี้ที่แอดมินบอกไปว่า มั่นใจในตัวเจาะเนาะจ้ะเนาะ แอดมินว่าจังใดหนึ่งกับมาเนาะเมื่อวานนี้แอดมินเล็งใส่หนึ่งสี่ รอบแรกสามหนึ่งเนาะจ้ะ รอบพิเศษสามหนึ่งเนาะจ้ะเนาะข้างบนหนึ่งสามหนึ่งข้างล่างเจ็ดสอง เข่าสองเจ็ดเนาะจ้ะ บ่แม่นตัวเจาะเนาะจ้ะ เจ็ดแปดกับอ่าห้าเจ็ดดันไปออกรอบ เฉพาะกิจก่อนเนาะจ้ะเนาะ รอบที่สองสามหนึ่งห้าข้างล่างสี่หกรอบปกติเนาะจ้ะ เข้าที่หนึ่งห้าเนาะจ้ะ รอบปกติชุดเด่น หลอดไปเมดเลยเนาะจ้ะเนาะหลอดชุดเจาะเข้าไปเมดเลย รอบ วี ไอ พี บ่เข้าเนาะจ้ะ เด่นรองเข้ามาเมดเนาะจ้ะเนาะมาเบิ่งแนวทางมื้อนี้กันต่อเลยเนาะจ้ะมื้อนี้ไปไวเนาะจ้ะเพราะว่าสายแล้วเดี๋ยวแอดมินก็สิฟ้าวไปเฮ็ดงานเนาะจ้ะ เลขเด่นในตารางนะคะ หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์สามนะคะ เด่นหก และรองเจ็ดนะคะจับวินชุดเด่นนะคะ ชุดเด่นนะคะก็จะมี หก เจ็ด หก แปด หก เก้า หก ศูนย์ หก สาม เจ็ด แปด เจ็ด เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สาม นะคะ ต่อไปที่ชุดกันนะคะ แปด เก้า แปด ศูนย์ แปด สาม เก้า ศูนย์ เก้า สาม แล้วก็ ศูนย์ สาม นะคะ ต่อไปแอดมินจะเจาะให้นะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ เป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเท่านั้นนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจแอดมินด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ